มีเวลาส่วนใหญ่ผมจะไป sound check เอง
ครับ
ได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะไป
อ่า
sound check เองเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเราชินกับการ sound check แล้วว่าเราอยากได้อะไรแบบไหน
มันแตกต่างกับตอนที่เป็นไอน้ำไหม
โอ้แตกต่างเยอะ
ตอนไอน้ำนี่คือ
เยอะมาก
full gear เลย
ใช่ครับ full gear ครับ stage เดินมาบอกผมเจอตอน sound check
นี่
ชี้เราบอกอะไรพูดยังขนลุกอยู่เลย <laughs> เจอตอน sound check อยู่ดีแม่งจักรยานแม่งปั่นเองไม่พี่ โม้ละมึง
จักรยานปั่นเอง
เออมึงโง่ความแตกต่างช่วงนั้นมันคือ แฟนเพลงไอ้น้ำอ่ะมันมีทุกทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุ
ครับ
เราออกที่หนึ่งไม่ไหวแล้วคนมีเจ้าของมาที่หนึ่งไม่ไหวยังเป็นวัยรุ่นรุ่นเดียวกันกับเราเด็กมัธยม
อ่า ครับ
ณตอนนั้น
Hello Check ครับบอกได้เลยว่าเทปนี้นะฮะ
ฮัลโหล
ผมกับพี่โตจะพามาดูนะครับ ศิลปินท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งใช่
บอกได้เลยว่ายุค เก้าสิบ เนี่ย โด่งดังมากๆ เรียกได้ว่าถ้าคุณเดินผ่านร้านคาราโอเกะเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ยี่สิบปีเลยเหรอ
ถึง น่าถึง
ถึงใช่ไหมโอเค
ถึงนะน่าถึง น่าถึง นะฮะ คุณจะได้ยินเพลงนี้ทุกๆ ห้า นาที นะฮะ
เออ
อ่ะส่วนศิลปินจะเป็นใครอะไรยังไงงั้น เดี๋ยวตามพี่โตเข้าไปในร้านครับเขารอเราอยู่แล้วไปครับ
ได้ ครับผม
และวันนี้ฮะน้องที่ได้ drink มากที่สุดนะครับ ถึง ห้าร้อย drink ในคืนนี้ได้แก่พี่ฟลุ๊คเอสการ์ด <laughs> รอเล่นพี่ฟลุ๊คไอน้ำเห็นหน้าก็รู้กันอยู่แล้ว
ครับ
อย่างแรกเลยดีกว่าว่าวันนี้มาถึงเนี่ยปกติแล้วโดยปกติวงพี่ฟลุ๊คเนี่ยมาถึงปุ๊บจะทำอะไรกันก่อนบ้างครับ
ครับ มาถึงอย่างแรกก็ หาเจ้าของร้านก่อนครับว่าเราจะเข้าประตูไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ่ะแล้วหาเจ้าของร้านเจอแล้วรู้ว่าเข้าประตูไหนแล้วยังไงต่อ
ก็
ต้องมีเล็งไหมว่าเอ๊ะวันนี้ขวาเข้าร้านหรือซ้ายเข้าร้านดี
เอามาจะก้าวขวาหรือซ้าย ก็ก็คืออย่างแรกก็ทีมงานจะเข้า sound check ก่อนครับ
ครับ
อ่า
ทีมงานจะเข้า sound check มาก่อนผมประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเพื่อ set up บางทีถ้าแบบว่ามีเวลาส่วนใหญ่ผมจะไป
อ่าฮะ
sound check เอง
ครับ
ได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะไป
อ่า
sound check เองเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเราชินกับการ sound check แล้วว่าเราอยากได้อะไรแบบไหนแต่ว่าถ้ามันอุบัติเหตุจริงๆหรือว่าไม่สามารถมาจริงๆก็จะให้น้องๆสาวให้
อือหือ
อืมอย่างวันนี้คือมันอยู่ใกล้ด้วยก็เลยมาซาวเอง
ครับผม
ครับ
อันนี้ทีมเราเนี่ยมีกี่คน
ทีมแล้วถ้าถ้ารวมจริงๆอ่ะถ้ารวมคน
เห็นประมาณสองร้อยกว่าคน
ใช่สองร้อยห้าสิบเจ็ดคนครึ่ง
ทุย
คนหนึ่งขาขาเป๋ไม่เลยอ่ามีทั้งหมดสิบคนครับ
สิบคน
สิบคนก็
อ่าฮะ
ก็มี
มีใครบ้าง
backup มาสี่คนครับมีกีตาร์สองเบสกลองแล้วก็ stage สองคน
อ่าฮะ อ่าฮะ
sound engineer หนึ่งคน ครับแล้วก็คนขับรถตู้ผู้จัดการแล้วก็ผมสิบคนพอดี
นะฮะ
โอ
อ๋อ
้
ใช่ไปต้นๆสิบคนครับจะไปที่ไหนก็เตรียมตัวสิบคน
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สิบคน
สิบคนครับ
แล้วเวลาไปต่างจังหวัดนี่คือบินไปป่ะหรือว่านั่งรถตู้ไปกัน
อ่าถ้าไกลๆก็บินครับ
อ๋อบินนี่คือบินหมดเลยทุกคนเลยใช่ไหม
ไกลๆต้องบินต้องบินหมดทุกคนครับใช่เพราะว่าเรา
อืม
คือน้องๆเนี่ยเป็น backup รุ่นใหม่ เราไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าถ้าจะขนของไปเองทั้งหมดเนี่ยโอ้โห
อ่าฮะ
อืม
ลำบากมาก
อ่าไม่มันจะแตกต่างกับเมื่อก่อนที่แบบจะไปรถตู้สองคัน
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยวิ่งรถตู้สองคันคันหนึ่งเป็นขนเครื่องดนตรีล้วนๆกับนั่งกับทีมงานอีกคัน
รถเครื่อง
อ่า
หนึ่งเป็นพวกเรานั่งอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็จะเป็นเป็นพอเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเนี่ยน้องๆทุกคนก็ทีมงานเราไม่เยอะ เรามีแค่สิบคนแล้วก็ขนของอุปกรณ์ส่วนตัวไปกันได้
อือฮึ ถามเรื่อง sound check หน่อย
ครับพี่โจ
เรามา sound check เองเนี่ย
อ่ะ
สิ่งที่เราต้องการ sound check เนี่ยเราต้องการอะไรบ้าง
ก็คือสถานที่แต่ละสถานที่ไม่เหมือนกันใช่อ่าอย่างแรกคือ
อ่า
ส่วนตัวผมอะที่ผมฟังอะในหูมัน standard อยู่แล้วว่าเราฟังอะไรบ้างแต่ผมจะชอบ
อ่าฮะ
มี front ด้วย เลี้ยงไว้หน่อยเพราะว่าบางเพลงบางบางเพลงหรือว่าบาง
อ๋อคือฟังข้างนอก
feel อะอย่างเพลงช้าๆที่แบบว่า เพลงนี้เราร้องบ่อยแล้วเราไม่ต้องอะไรละผมก็จะถอดเลย
เพื่อฟังเสียง ambient ข้างนอก
ถอด เพื่อฟังเสียงข้างนอกเสียงคนดูแล้วก็เราก็จะเอามอนิเตอร์เอา
เสียงคนดู อ๋อ
front เนี่ยเลี้ยงไว้นิดหน่อย
อ่าฮะ
ใช่บางที่บางที่ถ้าไม่มีเลยก็ฟังจากข้างนอกเอา
เรามา sound check เนี่ยคือเรามา sound ในหูอะอย่างหนึ่งละใช่ไหมเน้นในหูในหูเนี่ยอยากรู้อย่างหนึ่งคือนักร้องเนี่ยเขาจะฟังอะไรบ้าง
ครับ ได้คือใช่ครับ ใช่ครับ ในหูผม balance หมดเลย
balance ทุกอย่างเท่ากัน
จะอ่าหมายถึงว่าเราอยากได้แบบไหนคือเหมือนกับว่าแบบจัด balance ของเราเองที่เราชอบอะไรอะฮะ
อ่าฮะแล้วเราอยากได้เอออยากได้ยินอะไรมากที่สุด
แล้วแล้วพี่ฟลุ๊กชอบอะไรพี่ เออพี่ชอบอะไร
จริงๆผมชอบ rhythm มากกว่ากีตาร์
ก็คือแบบฟังเบสกับกลองเนี้ยเหรอ
ช่างเฟเปียกับกลองแล้วกีตาร์เลี้ยงๆ
อ๋อเพื่อให้เมโลดี้มันไม่กวนหูเราด้วย
ได้ครับ ก็ ใช่ครับหลักๆเลยครับแต่ว่า
อ๋อ
front ข้างหน้าก็จะทั่วไป
เอาไว้เป็น feel อย่างที่บอกแหละ
นะ
front หลักๆผมจะฟังไม่กี่อย่างเองนะ
ฟังอะไรบ้างพี่
kick
คิก
กีตาร์สองตัว
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ร้อง
อ๋อ
อ๋อไม่ฟังเบสด้วย
เบสอยู่ในนี้แล้ว
เอาไปอยู่ในหูแล้ว
ใช่เพราะว่าบนเวทีอ่ะเบสมันสะเทือนเลื่อนลั่นอยู่แล้วจากข้างล่างมันวนขึ้นมาอยู่แล้ว
อ่า ทีนี้ถามเรื่อง setup ของตัวเราก่อน
ครับ
เราใช้ไมค์
ใช่ไหม
ไมค์นี่ใช้เป็นรุ่นอะไร
รุ่นสบายๆมากครับเป็น Shure เอส
อ่า
เอ็ม ห้าสิบแปด
เอสห้าแปด
ปกติเลย
ปกติเลยตัว
ไมค์สายคือเมื่อก่อนผมใช้ wireless
อ่า
ตั้งแต่ตอนปล่อยอัลบั้มใหม่ๆเนี่ยใช้ wireless มาตลอด
อ่าฮะ
ใช้ wireless แล้วรู้สึกว่า อ่าด้วยการต้องศึกษาแบตเตอรี่อะไรอะไรเอ่ยแล้วก็ด้วยด้วยศักยภาพมันจริงๆกับเสียงมันจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบไมค์สายมากกว่า
อ่า เสียงมันเต็มกว่า
ใช่แล้วมันรู้สึกว่ามันง่ายมันถนัดแล้วแบบ สักพักพอแบบพอเรามาถือ wireless แล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมัน
อันนี้คือถ้าถือไม้นะทุกคน
ใช่มันถ้าถือ wireless ใช่
อย่าเข้าใจอย่าอย่าเข้าใจอะไรผิด นะฮะยิ่งคนคนนี้ยิ่งซนอยู่ถือไม้แล้วดูดึงขึ้นดึงลงด้วย
มัน มันไม่มีอะไรเลยคือเรามีสายมีอะไรเนี่ยเป็นส่วนตัวชอบชอบไมค์สายมาก
ทีนี้ถามหน่อย setup ของนักดนตรี
ครับ
อันเนี้ยกลองเอามาเองป่ะหรือว่าใช้ของร้าน
อ่าคือ ทางผมจะจะคุยกับทางร้านก่อน ว่าเขามีอะไรให้บ้าง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราพูดง่ายเอาง่าย ๆ
เอาง่ายๆต้อง
ผมไม่ได้ที่แบบว่าเฮ้ย
fix
ไอโบมึงต้องเอากลองมานะ
อ่าอ่า อ่า
มันขนมาบางทีมันขนมาไม่ได้
อ่า
ครับ
ผมก็ใช้ sound engineer เนี่ยโทรมาดีลกับ sound ทางร้านก่อน
อืม
อ่าฮะ
ว่ากลองคุณเป็นแบบไหน
ครับ
ฮาร์ดแวร์โอเคไหมแข็งแรงหรือเปล่า
อ่าฮะ
ถ้า sound คุยแล้วเอ้ยมันเอ้ยเราว่าต้องเอามาเองว่ะน้องก็จะขนฮาร์ดแวร์ที่เป็นขาแฉทุกอย่างมาเอง
อ๋ออ่าฮะ
อ่า
หรือว่าวันนี้kick ไม่ดีทอมไม่ดีน้องก็จะเอาบางส่วนเข้ามามาไฮบริดกันกับของทางร้านใช่ครับ
ผสมกันอ่าฮะ
แต่ว่าถ้าถ้าจังหวัดใกล้ๆบ้านหรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถเอากลองไปในชุดได้ก็ก็จะเอาไป
อืม
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะจะดิวอย่างนี้มากกว่าครับ
เท่าที่พี่ดูเมื่อกี้บนเวทีอ่ะมือกีตาร์สองคนอ่ะเล่นหน้าตู้ด้วยซึ่งสมัยเนี้ยมันไม่ค่อยมีละส่วนใหญ่อ่ะเขาจะ
ครับ <laughs>
ผ่าน multi
ใช่
effect แล้วก็เข้าบอร์ดเลยแล้วก็ฟังในหู
ใช่ใช่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าเปิดหน้าตู้ให้หน่อย
เหมือนกันแต่ว่า ร้านมีตู้ให้
อ๋อก็เลยสนองหน่อย
ร้านมีตู้ก็สนองสิ่งที่แบบ
อยากได้ยิน
เมื่อก่อนเราต้องอยากได้ยินตู้
มันมีอะไรกระแทกหลังหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่คือปกติแล้วถ้าถ้าเป็นเวทีโล่งๆมีกลองชุดเดียวอะ
อ่าฮะ
จบเลย มี aux monitor ให้หนึ่งสองสามเนี่ยแค่นั้นได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าเราเอา
อ่าฮะ
mix ไปเองทุกอย่างเข้าที่เราหมด ก็มันก็ง่าย
เรา เราชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างที่ backup เขาเปิดเปิด amp ด้วยกับไม่เปิดเลย
<laughs> เอ้ยเอาจริงนะไม่เปิดดีกว่า
ใช่ไหมเพราะมันไม่เพราะมันเคลียร์มันจะไม่กวนใช่ไหม
เคลียร์ว่า มันไม่กวนใช่ไม่กวนแต่เมื่อก่อนนะโอ้ตอน stage แบบงานประจำปีเมื่อก่อนมันมี side fill มีอะไรมันต้องกระแทกต้องสนุกต้องแบบอ่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแค่
อ่า อ่า แต่ อ่า
front เฉยๆก็สามารถกระแทกได้ มันก็มีความสุขในการร้องแล้วฮะ
อันเนี้ยดู setup แบบเคลื่อนที่เร็วมันแตกต่างกับตอนที่เป็นไอน้ำไหม
โอ้แตกต่างเยอะ
ตอนไอน้ำนี่คือ
เยอะมาก
full gear เลย
ใช่ครับ full gear ครับ
full gear ทุกอย่างเอาไปเองหมด
เอาไปเองหมดทุกอย่างเวทีโล่งๆมาก็
ก็คือรื้อของเขาออกหมดอะ
ใช่ครับได้หมดเลยตู้
ฉันเอาฉันเอาฉันเอาฉันว่างเดียว
ตู้ใช่วางด้วยกันหมดเลยคืออ่าอย่างนั้นก็คือช่วงนั้นเรามีงานทุกวัน
อ่าฮะ
มันง่ายต่อเราใช้อุปกรณ์ตัวเอง เรารู้สเปคของเอง ไม่ต้องไปเจอตู้หรือไปเจออะไรที่มัน
อ่า ไม่ต้องเสี่ยงวัดดวง
ไม่ต้องเสี่ยงใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนั้นก็จะไม่ได้ sound check เองก็จะมี stage ของใครของมันเลย
อือหือ
เป็นคน sound check ให้เราก็ไปเล่นอย่างเดียว
ความความแตกต่างระหว่างไอน้ำแบบนั้นกับเป็นฟลุ๊คไอน้ำแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามัน
อ่าฮะ อ๋อ เอารู้สึกแบบไหนอะฮะ
ใช่
ความความชอบมันแตกต่างกันพี่ด้วยด้วยด้วยระยะเวลาผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยความความแตกต่างเมื่อก่อนเราวัยรุ่น เราก็คงต้องชอบแบบนั้น
อ่า
อืม
เพราะมันสนุกสนานมันมัน
อ่าฮะ มันเต็มที่มันบึ้ม
มันได้มีของตัวเองโชว์บนเวทีมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเนี้ยพอเรามาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเอาอะไรที่มันง่ายและลงตัวที่สุด
อ่า อ่าฮะ
คืออย่างหนึ่งการลงตัวรู้สึกการพูดคุยกันกับทางร้านหรือว่าทางสถานที่
อ่าฮะ
มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเขามีอะไรให้เราบ้าง
อ๋อ
ถ้าไม่พร้อมตรงไหนเราขนไปเองได้เสมอ
อืม
มันก็ง่ายครับ แล้วตอนนี้มันก็เคลียร์ด้วยเพราะว่าน้องๆทำงานกันได้หมดแล้ว จริงๆผม
อ่าฮะ
ไม่ต้องบอกอะไรเลยเขาลุยของเขาเอง
อ่า
สบาย ถึงเวลาก็แค่นัดซ้อมวันนี้ก่อนโชว์ขอซ้อมเพลงใหม่หน่อยเพลงนั้นเพลงนี้นิดๆหน่อยๆก็สนุกแล้ว
จริงๆไม่ค่อยเจอนะศิลปินที่มา sound check เองเกือบทุกงานอะ
<laughs>
สมัยนี้นะ
ใช่ใช่
นะมันต่างกันไหมแบบเรา sound check เองกับเราไม่มา
อืม แตกต่างนี่แตกต่างอยู่แล้ว อย่างน้อยมันก็ร้องเหมือนเดิมร้องเพลงสคริปต์ไม่ได้ต่างกันมากมาย แต่ว่า
อ่า
ด้วยด้วยตัวเราไปเจอสถานที่จริง ๆ ก่อนที่เราจะมาโชว์อ่ะ
ปรับสภาพน้ำ
ใช่ <laughs> เราเลี้ยงปลา
ปรับสภาพน้
เลี้ยงปลาเอาอ่างเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา มันต้องปรับสภาพน้ำก่อน
อ่าเราต้องมาเจอสถานที่ก่อนโต๊ะตรงนี้มันจะเป็นยังไง
อ่า
ำไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช็อกนะ
เหลี่ยมไหนมันมี เฮ้ยเรามาถึงปุ๊บอย่างน้อยมาซาวเองมันก็รู้สึกว่าโอเค ถึงตอนซาวกับตอนโชว์อันอาจจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะไม่ไม่มีปัญหาไม่มันโอเคมาก
อ่าอ่า แต่ว่ามันก็จะแบบว่าอุ่นใจกว่า
ใช่ ใช่ครับ ส่วนใหญ่เวลาไปต่างจังหวัดเราจะไปด้วยกันสิบคนเงี้ย
อืม
รถตู้เจ้าภาพมารับหนึ่งคันสองคันก็แล้วแต่เวลาเราไปแล้วก็ไปเป็นหมู่คณะเราไปถึงร้านแล้วอ่ะก็ลงซาวก็ไม่ได้เป็นอะไร
อืม อ่าฮะอ่า
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นซาวเสร็จแล้วค่อยเข้าโรงแรมทีเดียว
อืม
อ่ามันจะเลยก็เลยจะได้ไปซาวแทบจะทุกงาน
พี่ถามหน่อย
ครับ
ครั้งแรกที่มีงานจ้างอ่ะ
ครับ
มันแตกต่างกับปัจจุบันยังไง
มีครั้งแรกโคตรตื่นเต้น
อุ้ยครั้งแรกนี่ถ้าถ้าคุณผู้ชมไม่ไม่ได้ฟังนะมีน้องภู
อ้าวพูดพูดพูดไปหมดแล้ว
เล่าไปแล้วพี่ฟุกบอกเล่าเหมือนเล่าเหมือนกูไปนั่งเล่าเองเลยเก็บไปทุกคำพูดไม่รู้ไปแกะยังไงแ
เก็บด้วยความเออแกะ
เออ
ต่อันนี้มาเสริมให้ในลักษณะนั้นว่าครั้งแรกเป็นไงพี่ถ้าจะไม่ผิดจะ
ครับ
แบบ
เป็นงานอะไรประจำจังหวัดอะไร
ในหูใน
งาน
สักอย่าง
หูมันเป็นยังไงมันได้ดั่งใจไหม
งานงานประจำจังหวัดงานประจำปีของจังหวัดลำพูนมันคืองานฤดูหนาว
เออ ครับ ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้มี ear
อ่า
อ่าเราไม่ได้ใช้
<laughs> ใช้มอนิเตอร์
ใช่เรามี wireless หนึ่งตัวแล้วก็เป็นมอนิเตอร์
อ่า
เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่ได้ขนตู้ขนคอมเองใช้ของงานหมดมีเทคกีตาร์เอฟเฟกต์
ใช้ของงานหมดอ่า
คนละชิ้นสองชิ้นไปเออมันใหม่มาก
อือฮะ
แล้วพอเพลงเราติดคนมาคนมาดูเยอะมากตอนนั้นที่หนึ่งไม่ไหว
อ่าฮะ
มันเยอะจริงแล้วแบบก็ซ้อมในห้องซ้อมหนักมากก่อนจะโชว์แรกซ้อมหนักซ้อมแบบไม่พลาดซ้อมเหมือนตอนประกวดอะที่แบบว่าหลับตาเล่นได้ได้พอเจอบรรยากาศจริงๆปั๊บไปละไอ้ใหม่นับเอ๋บ้างเบสเข้าไม่ตรงคลิกไม่ได้อ้าวผมเข้าผิดท่อนบ้างมึงนับส่งลูกส่งลูกจบลูกขึ้นเละ
อ่าอ่าอ่า เละเลยงานแรก
ดีไม่ล่มอ่ะดีไม่ล่มโชคดีที่มันไม่ล่ม
อืม อ่าฮะ
อืมถ้าล่มละฮาเลย
แล้วจากแล้วจากวันนั้นนานไหมพี่กว่าจะเข้าสู่ระบบปกติ
พอหลังจากวันนั้นมามันมันรู้สึกว่าเอ๊ะเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเอ่อมันต้องทำให้ได้เห็นรุ่นพี่หลายๆวงเขาเวลาเราไปดูข้างล่างเขาอยู่อยู่บนเวทีอ่ะเขาแม่งได้ว่ะเขาอาจจะเก่งกว่าเรามากแต่ว่าถึงเราไม่เก่งขนาดเขาแต่ถ้าเราซ้อมเยอะๆหรือว่าถ้าเราสามัคคีกันจริงๆอ่ะผมว่ามันผ่านไปได้แล้วจากจากวันนั้นมางานต่อไปก็โอเคขึ้นเลย
อ่าฮะ อ๋อ
ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร
จริงครับต้องต้องใช้ความพยายามสูงมาก
เท่าที่พี่ดูวันนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็คือวงเล่นโดยไม่มี Data เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งสมัยนี้ปกติศิลปินน่ะจะเล่นแบบเปิด
อ่าฮะ
Data แทบจะทุกวงแต่ของฟลุ๊คไอน้ำคือไม่เปิดเลย
ใช่ครับ ไม่มีครับให้อย่างเดียวที่ให้น้องทำก็คือฟังนอม
ที่เห็นมี iPad อยู่ตัวหนึ่งไว้เปิด metronome
ใช่ฟังเปิดนอมใช่ใช่ครับ
แล้วก็มี iPhone ตัวหนึ่งเป็น mix ไว้เกลี่ยในหูของเขาใช่ไหม
ใช่ครับแต่แต่ละคนก็จะมีต่อกับ mix ของตัวเองว่าในหูเขาจะอะไรยังไงเขาก็จัดการกันเองของเรา
อ่าฮะ
คำถามคือทำไมถึงเลือกไม่มี Data
ก็คือด้วยด้วยเพลงของเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมี Data เยอะขนาดนั้น ด้วยเพลงของไอ้น้ำเองอ่ะมันจะมี synth มีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ทุกวันนี้ถ้าถ้าได้เห็นอ่ะน้องๆอ่ะ
อ่า
สมมติเราอยากได้เสียงจริงอ่ะ มันใส่เอฟเฟกต์ได้เลย
อ๋อ
ดีดกีตาร์ตัวเดียวเป็นเสียงกีตาร์ด้วยแล้วมีเสียง synth มาด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็สามารถทำให้อ่าจาก master ที่เรา เราเคยได้ยินมา
อ่า
กับที่เราเล่นโชว์มันไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าเรื่องเรื่อง
อือฮึ
sound มันอาจจะมีว่าอะไรที่แบบเปลี่ยนเสียงเล็กๆน้อยๆ
อืมถ้างั้นเดี๋ยวขอดูตอน
ได้ครับ
sound check หน่อย
ยินดีเลยครับ
ว่าแบบเออเริ่มยังไงอะไรยังไงมั่ง set up อะไรยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ได้ครับ ครับให้ทุกคนได้เห็นกันครับเบื้องหลังของเรา
เออเดี๋ยวเราไปดู sound check กันครับ
ยินดีครับเชิญครับ กว่าจะเห็นความสำคัญก็เมื่อวันที่เขาเอาเธอไปครองฉันได้แค่ยืนมองมองจ้องเธอไกลๆและอยากบอกรักเธอสักคำนาทีนี้ก็ทำไม่ได้ เกี่ยวข้องทางใจแค่เคยรักกัน คนมีสิ่งกอดเธอวันนี้มีแต่เขา มีสิ่งเคียงแค่เงา เงา เงา ฝากเดือนและดาวบอกเธอฉัน
เอาละครับเมื่อกี้เห็น sound check กันมาตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับทุกคนก็จะได้เห็นไปแล้วว่าการ
นะครับ
sound check ของวงฟลุ๊คไอน้ำเป็นยังไงนะครับ
ครับผมเป็นไงบ้างพี่วันนี้ต้องถามคำถามแรกเลยนะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องช่วงเขาเรียกว่าพูดคุย
ครับ อ่า
กันเรื่อยเปื่อยนะครับ
สารทุกข์สุขดิบ
สารทุกข์สุขดิบ
อ่า
อย่างแรกเลย
มีคำถามอะไรแปลกๆไหมครับ
มีฮะเดี๋ยวจัดให้นะฮะอย่างคำถามแรกเลยที่อยากจะถามว่า
ครับ
ทัวร์มาพี่ฟลุ๊คโอ้โหทัวร์มาน่าจะทั่วประเทศไทยแล้วล่ะ
ทั่วครับครบทุกจังหวัด
มีเรื่องแบบ กุ๊กกูอะไรเงี้ย
กุ๊กกูเหรอ
กุ๊กกูแบบเจอหรือแบบอะไรอย่างงี้
เจอเจออะไรแบบ
อ่า
เจออะไรแบบ
แปลกๆบ้างไหมเวลาไปทัวร์ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
มันก็เจอแปลกๆเยอะพอสมควรครับแต่ว่าหลักๆแล้วนะผมไม่ค่อยได้เจอคนที่เจอจะเป็นพวกทีมงานพวกอะไรอย่างนี้
อ่า
อ่าเพราะเขาไปพอเขาไปถึงก่อน
มากกว่า อ่าแล้วก็ ไม่รู้ว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีเซนส์ทางด้านนี้มั้ง
อ๋อ
เขาก็เจอไอ้โรงแรมนี้มาอย่างไอ้คนขับรถเมื่อกี้
อ่า
มันเจอบ่อยมากผมเจออีกแล้วพี่ผมฝันอีกแล้วพี่ผมนั่นอีกแล้วทำไมกูไม่เจอวะอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ แสดงว่าเรื่องอย่างนี้ก็คือไม่เคยเจอกับตัวเลย
ก็มีหลักๆก็ก็จะมีแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นจริงเท็จประการใดหรือเปล่าแต่ว่าที่เราเคยเจอนะ
อ่าขอขอสักเรื่องขอสักเรื่องขอสักเรื่องในแปดพันกว่าเรื่องที่พี่มี
อ่าไป <laughs> ไปจังหวัดนึงแล้ว รู้สึกว่าอ่าเราเราเกิดแล้วเป็นเป็นร้านเป็นผับใหญ่เลย
ครับ
ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วก็ตอนเราเข้าไป
อ่า
sound check เนี่ย ไปทั้งวงไอน้ำตอนนั้นเป็นไอน้ำอยู่เราก็จะเห็นแบบ feel แบบเออหลังร้านตรงมุมเนี้ยมุมหนึ่งอ่ะมันมีแบบ feel แบบมันเหมือนกับที่แบบ มันไม่ใช่ที่แบบว่าของบางอย่างมันไม่ควรมาอยู่ในในร้านแบบนี้
อ่ะ
อ่า
อะไรเอ่ยแปลกแยก
อ่าอะไรแปลกแยกแล้วก็ มันก็คือพวกของเล่นเด็ก ของเล่นที่วางเอาไว้เราก็รู้สึกว่าเอาแล้วลูกเจ้าของร้านแล้วถ้าเราคิดแบบไกลๆเลยคือ
ลูกเจ้าของร้านเงี้ยเหรอ กุมารเงี้ยเหรอ
เขามีน้องแน่ๆเลยเพราะว่ามันมีทั้งของเซ่นไหว้แล้วก็ของเล่นวางกันเยอะแยะมากมายเลยเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเจอ
อืม อ๋อ อ่า
ครับ
เราไม่ค่อยเจอเราก็ sound check เราก็ปกติไป
อ่า
แต่ตอนโชว์เนี่ยมันมันสนุกสนานตรงตอนโชว์ผมก็ไม่เจอทีมงานอะ stage เดินมาบอกผมเจอตอน sound check
นี่
ฉี่เราบอกอะไรพูดยังขนลุกอยู่เลย <laughs> เจอตอน sound check อยู่ดีแม่งจักรยานแม่งปั่นเองไม่พี่มึงโม้แล้วมึง
จักรยานปั่นเอง
เออ มึงโม้แล้วมันไม่ใช่หรอกไม่ต้องมาอำไม่ต้องมาหลอกไงเพราะว่าพวก
อ่า
stage ผมทั้งสี่คนนะตอนนั้นอ่ะมันชอบอำกัน
ชอบ
อ่า
เล่นงาน
อำกัน
อ่าอ่าอ่า
นะผมก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่าเราเด็กเลี้ยงแกะแหละเราไม่เชื่อเราไม่เชื่ออยู่แล้ว
แล้วเออ แล้วพอถึงตอนโชว์เนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็โชว์กันปกติโชว์ไปโชว์มาจนแบบอ่า
อ่า
รู้สึกว่าทางทางคนที่ร้านเขาบอกอย่าไม่ต้องคิดอะไรนะเขาบอกว่า น้องไม่ได้มาทำร้ายแล้วพูดอย่างนี้คืออ้าวสรุปว่าไอ้ทีมงานที่เจอจริงหรือเปล่าอ่า
มี สรุปว่ามี
เราก็ร้องไปร้องไปร้องมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันมีความสุขอะ สนุกสนานไปแล้วเราหันหลังกลับไปหาไอ้ใหม่มือกลองอะแล้วแบบว่า
ครับ
มันแวบๆหนึ่งอะ
อ่า
แวบๆหนึ่งเอ๊ะอะไรวะเพราะบนเวทีตรงนั้นใหม่มันอยู่ stage สูง
ห่างตาวุบ
ฮะผ่านปุ๊บมันไม่สามารถเอ๊ะ backstage stage ใหม่มันไปยืนข้างเหรอวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็หันไป มันไม่ใช่ stage เรา มันเป็นเด็กยืนอยู่
เฮ้ย
นั่นแหละคือเราไม่ได้หันแบบจ้าแบบยืนอย่างเงี้ยเราแบบผ่านตาไปปุ๊บเราแฟบ
อ่า
เห็น
ความรู้สึกได้ว่า
เอ๊ะอะไร
เอ๊ะอะไรยืนอยู่
มวลสารบางอย่าง
stage ก็ไม่ใช่มัน stage อยู่ข้างล่าง
ครับ
อืม
แต่ว่ามันด้วยด้วย step กลองสูงแล้วเขาเขาอยู่ถัดขึ้นไปอีก
อืม
อะไรเงี้ยฮะแล้วก็แวบไม่ได้คิดอะไร
อ่า
อืม
จนหันกลับมามองจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วก็ร้องต่อไปร้องต่อไปแล้วก็หันผ่านอีกก็แวบอีก
ครับ
ทีเนี้ยรู้เลยไอ้ตอนแวบเนี่ยคือเราหันช้าเรารู้เลยว่าเป็นเด็กยืนอยู่
อืม
แต่ชุดอะไรผมไม่รู้
เขาจ้องเราปะ
เขายิ้ม เหมือนเขายิ้มแล้วสนุกสนาน
ยิ้ม ก็ยังดี
เหมือนเหมือนเหมือนชอบเหมือน
กับเราเขา
ก็ยัง
ชอบ
มาชอบใช่
ก็ยังดีที่ยิ้ม
นั่นแหละนั่นแหละคือคือ
ก็คืออารมณ์ว่าเราไม่ได้มาทำลายเขาล่ะเราไม่ได้มาทำอะไรเขา
ใช่ อันอันนี้คือที่สุดแล้วที่ที่แบบว่า
มาดี
มันอาจจะไม่ใช่หันมาแบบแล้วแบบ อย่างเงี้ยคือเราผ่าน
อ่าประชันหน้ากัน
อย่างเงี้ยเหมือนตากล้องแล้วน้องผู้หญิงยืนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แฟบมาแต่รู้ว่าว่า
ว่ามี
ว่ามี
ทำไมนักร้องก่อนขึ้นเวทีต้องยกมือไหว้
เออ
ไหว้อะไร
ไอ้
เป็นคำถามที่อยากรู้เหมือนกันพี่ผมจะเห็นนักร้องแบบว่าอ่ะสมมติ
ผมผมก็ไหว้นะ ผมก็ไหว้ผมก็ไหว้
ข้างเวทียกมือไหว้
อ่าผมก็ไหว้
ถือไม้ด้วยบางทีคือไหว้ยังไงฮะปกติไม่ได้ลบหลู่นะ
อ่าก็ก็
ไหว้เจ้าที่หรือว่าความจริงเป็นจังหวะที่แบบอ่ะคนนั้นทักมาพี่ฟลุ๊กเลยยกมือไหว้ขึ้นมาอะไรอย่าง
ใช่ อ่า
ไม่แล้วคือมันเป็นเฉพาะศิลปินด้วยนะ
เงี้ย เออ
คือถ้าเป็นแบบนักดนตรีกลางคืนน่ะที่มาร้องงี้ไม่ว่า
ไม่ไหว้
อืมก็ด้วยด้วยด้วยชาวพุทธเราอะหรือว่าอะไรหลายอย่างอะอย่างหนึ่งอะที่ที่ผมก็ไหว้ผม
อ่ะ
อ่า
คือผมไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
อ่า feel ประมาณแบบถ้าเราพูดจริงๆก็คือผีไหว้เรือที่เฝ้าสถานที่นั้นๆอยู่
อ๋อ
อ่า
ผมก็จะไหว้ขอเขาว่าเออวันนี้มามาสร้างความสนุกสนานให้กับทุกๆคนนะครับอย่าให้ได้มีอุบัติเหตุหรือว่าให้ทุกคนได้มีสติเล่นกันอย่างแบบ ไหลลื่นจนจบโชว์ไม่ได้มีอะไรมาคั่น
ถามนิดนึงว่าขอถามนิดนึงว่าพี่ฟลุ๊กก็มีทั้งเป็นวงแล้วก็มาเป็นฟลุ๊คไอน้ำแบบคนเดียว
ครับ ใช่ครับ
มันความสนุกของแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันบ้างไหม
สนุกตอนนั้นคือมันเป็นวัยรุ่นมันคือเรายังเด็กอ่ะ
ครับ
เรา
เราวงเป็นเพื่อนกันด้วย
เราเป็นเพื่อนกันเราอายุสิบเก้าเรามาลุยคอนเสิร์ตยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามช่วงนั้นอ่ะมันสนุกมากมันก็มีเรื่องราวเฮฮาสนุกสนานเอ่อ
ครับ
คือพูดง่ายๆนะตอนนั้นนะพวกเราเป็นคนที่แบบว่าก็ก็ดื่มบ้างปาร์ตี้นิดหน่อย
สนุกกันแบบเพื่อนปาร์ตี้กันอ่ะแล้วพ่อมาเป็นเป็น
ใช เออสนุก พอพอมาเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราเราพอเราโตขึ้นแล้วอายุเรามากขึ้นความสนุกมันก็อยู่อยู่ข้างบนเวทีมากกว่า
เดี่ยวๆครับ อ่า
ใช่แล้วก็แบบได้เห็นทุกคนยังร้องเพลงแล้วได้อยู่เราก็สนุกสนาน
แฟนเพลงสมัยก่อนแล้วกันเนาะ
<laughs> โอเคโอเค
เราต้องใช้ว่า เก้าสิบน่ะ
อ่า
เก้าสิบจนถึงปัจจุบัน
อ่าครับ อ่าความแตกต่างช่วงนั้นมันคือแฟนเพลงไอ้น้ำอ่ะมันมีทุกทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุ
อ่า
ครับ
เราออกที่หนึ่งไม่ไหวแล้วคนมีเจ้าของมาที่หนึ่งไม่ไหวยังเป็นวัยรุ่นรุ่นเดียวกันกับเราเด็กมัธยม
อ่า ครับ
ณตอนนั้น
อืม
เขย่ารถตู้เคยเจอไหม
เคยมี ขับมอเตอร์ไซค์ส่งข้ามจังหวัดอันนี้ก็มีเพราะเมื่อก่อนเนี่ยที่ที่ถามว่าแฟนเพลงอ่ะมันมันมันแตกต่างกันตอนนั้นเราเป็นมัธยม พวกมหาลัยแรกๆก็ยังมีใช่ก็จะมีแบบว่า
อืม อ่า
feel แบบว่า มารอที่หน้าโรงแรมขอลายเซ็นถ่ายรูป ขับมอเตอร์ไซค์ตามรถตู้
อ่า
ทุบกระจกเอออันนี้แปลกมาก
อะไร
เคาะกระจก
โดนจิกมือ
กระจกรถตู้
ใช่ขับเข้างานประจำปีนะมันต้องแหวกคนหน่อย
ครับ
มันจะดูปุ๊บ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 มันจะมาดูกูมันจะตีกูเนี่ย
อ๋อ
ก็รู้สึกได้คือแฟนสมัยเนี้ยกับแฟนสมัยก่อนอ่ะมันจะแบบ คนละ feel กันอ่ะ
มันคือคนละ gen ของช่วงวัยแล้วพี่
ใช่เพราะว่าคนสมัยก่อนอ่ะเขามีความรู้สึกว่าศิลปินแบบแบบ
อืม
เจอตัวยากเข้าถึง
อ่
ใช่ใช่
ยาก
าเข้าใจได้
เวลาเขาเจอเราทีหนึ่งอะมันคือช่วงเวลาที่แบบมีค่า
ใช่แล้วเมื่อก่อนโซเชียลมันน้อยกว่าจะ
อ่า
อ่า
เห็นอ่า
ใช่แต่เดี๋ยวนี้คือแบบเหมือนเหมือนศิลปินหรือดารา
ถ้าโซเชียลเยอะ
มันเข้าถึงง่ายละ
ถ้าโซเชียลมาตั้งแต่สมัยนั้นก็คงจะดับกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ
แฟนสมัยนี้ก็เราก็จะเป็นเขาเรียกไงอะโตตามอายุเราใช่ไหมก็จะคนละ
ใช่ครับใช่คนที่มา คนที่มาชมก็ก็
ไม่มี feel ที่มามาวิ่งตามไม่มีแล้ว
feel ไม่มีละใช่ครับก็จะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับเราที่ฟังเพลงเรามาตั้งแต่ไหนแล้วก็ยังติดตามเราอยู่ยังมาอยากดูเราร้องเพลงอยากมาฟังเสียงเราอยู่
ก็จะอีกแบบ แต่เวลาไปเจอก็รู้สึกเหมือนเจอเพื่อนไหม
ก็จะโตตามอายุไป เออโตมาด้วยกันเนี่ยครับใช่ครับ
ใช่ไหมงงเลยโตมันก็แบบเริ่ม
เราติดตามพี่ตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้อ่าอย่างหนึ่งถ้าเจอผมนะครับฝากเลยห้ามทักว่า ฟังเพลงพี่ตั้งแต่ปสามปสองไงไม่เอา
ถามเลยตอนนี้ standard หนึ่งโชว์กี่เพลงครับ
หนึ่งโชว์ standard จริงๆอ่าผมจะทำเมดเล่ด้วยอยู่ สองสาม ชุด
ครับ
ใช่ครับเพราะว่าเพลงมันเยอะจริง
อืม
ช่วงเพลงช้าก็เลยต้องเอามา สี่ห้า เพลงมาเป็นเมดเล่
มาต่อกัน
ครับ
มาต่อกันแต่ถ้านับเป็นเพลงจริงๆเลยใช่ไหมเอาเมดเล่ก็
เป็นเพลงอืม
ใช่
เป็นห้านี้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ฮะ เราจะได้ฟังกี่บทเพลงจากหนึ่งโชว์
อ๋อถ้านับเป็นเพลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วฮะ
สามสามเจ็ดแปดอันนี้นั่งนับเลยนะจำไม่ได้เลย
สามสามเจ็ดแปดอันนี้ไม่ได้เลขอะไรอย่างไงนะฮะโทษทีนะฮะ
<laughs> นับเป็น part สามสาม เออเพลงสนุกอีก ประมาณนั้นครับประมาณยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเพลง
อันนี้
ต่อหนึ่งโชว์
มันเป็นเมดเล่ไงเอาเมดเล่มาด้วยใช่ใช่เพราะว่าเพลงผมมันมันเยอะเราจะเล่นทั้งหมดไม่ได้เรา
ตอนหนึ่งโชว์ อ่าก็เข้าใจแต่ว่าก็
แต่ถือว่าคุ้มใครจ้างไปก็คุ้ม
เล่นทำเป็นเมดเล่ เนี่ย
ประมาณกี่นาทีพี่
ขั้นต่ำคือชั่วโมงครึ่งแต่ไม่แต่ไม่เคยจบชั่วโมงครึ่งสิ
แล้วก็ไหลๆก็จะไหลๆไปตาม feel
ไหลครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูพี่ฟลุ๊คโชว์ในวันนี้กันนะครับก็
ครับ
ผลงานใหม่ฮะเมื่อไหร่จะมีให้เราได้ติดตาม
ก็เร็วๆนี้ครับมีให้ติดตามแน่นอนรอเซอร์ไพรส์ได้เลยว่าจะเป็นเพลงแบบไหนอะไรไงขออุบไว้ก่อนว่าทุกคน คุ้มค่าแน่นอนที่รอครับ
เฮ้ยฝากไว้ดีครับก่อนไปดูพี่ฟลุ๊คโชว์กันช่องทางการติดต่อติดตามอีกทีนึงครับ
ครับ ครับผมก็ติดตามได้ทางนี้ก็ได้ครับในรายการที่มีศิลปินมากมายพาไปชมเบื้องหลังอะไรแบบนี้สนุกสนานดีฝากรายการมาด้วยแล้วก็ติดตามช่องทางของฟลุ๊คไอน้ำครับ search ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษมีทุก แพลตฟอร์มโซเชียลครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูพี่ฟลุ๊คโชว์กันในวันนี้ครับไปครับ
ครับ ครับผม โอ้ใจไม่ไหวมาใกล้เธอเธอก็เริ่มจากความต้องการกับแค่ของเธอ เธอมีเธอไว้ ขอเธอ ฉันขอเธอให้เธอเป็นแฟนฉันที
บอกเลยว่ามันค้างพี่ฟลุ๊คโอ้โห พอลงจากคอนเสิร์ตมาเป็นไงบ้างพี่วันนี้
วันนี้สนุกครับทุกคนช่วยกัน เล่นช่วยกันสนุกดีมากๆครับชอบเลย
ไม่มีอะไรผิดพลาด
วันนี้ไหว้ก่อนขึ้นไง
มีแนะนำไหมว่าควรหันไปทิศไหนพี่
<laughs> ไม่รู้ว่าผมจะยืนอยู่แบบหันไปหาเวทีแค่นั้นเองอ่ามันจริงๆแล้วมันก็คือแบบสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากกว่าสร้างสมาธิให้กับตัวเองมากกว่าใช่ครับ
โอเค ฮะ ก็โดยโดยรวมปกติโชว์ก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่เลยครับประมาณนี้เลยครับส่วนใหญ่ถ้าได้เจอกันก็ไปสนุกด้วยกันได้ครับ
โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฟลุ๊คมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดีมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่าสำหรับเทปหน้า Hello Check จะเป็นยังไงนั้นก็ฝากติดตามด้วย รวมถึงคอมเมนต์เข้ามาถ้าอยากให้พี่ฟลุ๊คมาเป็นพิธีกรในรายการนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเชิญมาบ่อยๆนะครับอ่ะเทปหน้าจะเป็นใครอะไรยังไงติดตามได้ในเทปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดลมติดลม